ครับวิธีการเดินแบบที่1นะครับการเดินแบบไม่ลงน้ำหนัก โดยสมมุติว่าผู้ป่วยมีพยาธิสภาพอยู่ที่ขาขวาเช่นผู้ป่วยขาหักระยะแรกคุณหมอยังไม่ให้ลงน้ำหนักเริ่มเดินโดยผู้ป่วยยกขาทั้งหมดลอยพ้นพื้นข้างขวานะครับ เอื้อมแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้ากดน้ำหนักทั้งหมดลงบนราวคู่ขนาน ใช้แรงจากบริเวณสะโพกนะครับในการเบี่ยงตัวไปด้านหน้า นี่ครับ โดยที่ขาขวาไม่แตะพื้นนะครับลงน้ำหนักที่มือและเท้าซ้ายเท่านั้น ปลายเท้าขวาชี้ไปด้านหน้านะครับเพื่อช่วยในแรงเหวี่ยง การเดินแบบที่2นะครับการเดินแบบลงน้ำหนักบางส่วนใช้ในผู้ป่วยขาหักระยะพักฟื้นครับเช่นผ่านไป 1-2 เดือนแล้วคุณหมอพิจารณาให้ลงน้ำหนักได้เพียงบางส่วนนะครับโดยที่เดินโดยการที่ ขาแตะพื้นแค่บางส่วนนะครับอาจจะเป็นแค่นิ้วโป้งหรือถึงบริเวณฝ่าเท้าส่วนบนก็ได้เอื้อมมือทั้งสองข้างไปด้านหน้าขาข้างที่มีปัญหาก้าวไปก่อนนะครับแตะเพียงเล็กน้อยลงน้ำหนัก แล้วก้าวขาข้างปกติตามไปครับ ลงน้ำหนักแค่เพียงนิ้วโป้งนะครับ ปลายเท้าส่วนบน ต่อไปเป็นการเดินแบบที่3นะครับการเดินแบบ2จุดหรือ two point gait จะคล้ายกับลักษณะการเดินปกติแต่ใช้ฝึกในผู้ป่วยที่ต้องการความมั่นคงในการเดินครับโดยก้าวเท้าซ้ายและมือขวาไปพร้อมกัน นี่ครับ สลับข้างมือซ้ายเท้าขวา สลับข้างมือขวาเท้าซ้าย มือซ้ายเท้าขวานะครับ มือขวาเท้าซ้าย มือซ้ายเท้าขวาครับ การเดินแบบที่4นะครับการเดินแบบ4จุดหรือ 4 point gait ใช้ในผู้ป่วยที่มีปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรงมีปัญหาการประสานสัมพันธ์ หรือปัญหาในการทรงท่านะครับซึ่งมักจะใช้ร่วมกับกายอุปกรณ์เสริมที่ใส่บริเวณเข่าลงไปถึงขา การเดินจะคล้ายกับลักษณะ2จุดนะครับแต่ว่าจะช้ากว่า คือเอื้อมมือขวาไปก่อน ก้าวเท้าซ้าย เอื้อมมือซ้ายก้าวเท้าขวา เอื้อมมือขวาก้าวเท้าซ้ายเอื้อมมือซ้ายก้าวเท้าขวา เอื้อมมือขวาก้าวเท้าซ้ายเอื้อมมือซ้ายก้าวเท้าขวาเอื้อมมือขวาก้าวเท้าซ้ายครับผมการเดินแบบที่5นะครับการเดินแบบแกว่งหรือการเดินแบบ swing through ใช้ในผู้ป่วยอัมพาตครึ่งท่อนครับซึ่งมักใช้กับกายอุปกรณ์เสริมเช่นเคยคือลงไปตั้งแต่เข่าจนถึงขานะครับโดยฝึกผู้ป่วยโดยการให้เอื้อมมือไปวางบนราวข้างทั้งสองข้างและเหวี่ยงตัวไปวางตำแหน่งเดียวกับมือครับแตะพุงไปด้านหน้า ครับหลังจากหัดเดินผู้ป่วยในราวคู่ขนานเสร็จแล้วนะครับเมื่อผู้ป่วยจะใช้โครงเหล็กในการหัดเดินนะครับวิธีเดินคล้ายกับการเดินบนราวคู่ขนานครับแต่เปลี่ยนมาใช้โครงเหล็กหัดเดินแทนโดยการยกโครงเหล็กไปด้านหน้ากดน้ำหนักทั้งหมดลงบนโครงเหล็กกระโดดไปนะครับเท้าขวายังลอยพ้นพื้นอยู่ กดน้ำหนักทั้งหมดลงบนโครงเหล็กนะครับ ใช้การกระโดดขาเดียวนะครับดันพื้นกระโดดขึ้นเหวี่ยงที่สะโพก ไปเป็นตัวอย่างการเดินแบบลงน้ำหนักบางส่วนโดยใช้โครงเหล็กหัดเดินนะครับ ยกโครงเหล็กหัดเดินไปข้างหน้าก่อนเช่นเคยครับ ใช้เท้าข้างที่มีปัญหานะครับ แตะพื้นเพียงบางส่วน ลงน้ำหนักทั้งหมดที่แขนครับ แล้วก้าวขาข้างปกติตาม แตะนะครับ ลงน้ำหนักแขน แตะลงน้ำหนักที่แขน ก้าวขาข้างปกติตาม ครับ ไปเป็นการเดินแบบลงน้ำหนักทั้งหมดนะครับ โดยที่ผู้ป่วยฟื้นตัวเต็มที่แล้ว แต่ยัง มีอาการเจ็บปวดอยู่บ้าง อาจใช้โครงเหล็กหัดเดินร่วมกับการเดินปกติ ยกโครงเหล็กไปก่อนครับ ก้าวขาข้างที่เจ็บนำไปตามด้วยขาข้างปกติ เหยียบได้เต็มเท้าเลยนะครับ พยายามอย่าก้าวเข้าไปชิดโครงเหล็กมากเกินไปนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างการเดินด้วยไม้เท้านะครับ โดยที่การจับไม้เท้าเนี่ยจะจับข้างตรงข้ามกับข้างที่มีอาการปวดหรือว่าอาการอัมพาตนะครับ ข้างอ่อนแรง สมมติว่าผู้ป่วยมีอัมพาตข้างขวา ไม้เท้าจะอยู่ข้างซ้ายครับ โดยการเดินไม้เท้านำไปก่อน ข้างอ่อนแรงก้าวตามครับ ลงน้ำหนักที่ไม้ ก้าวขาข้างปกติ ไม้นำไปก่อน ข้างอ่อนแรงตาม ก้าวข้างปกติแรงไป ไม้ ข้างอ่อนแรง ข้างปกติ ครับ